มีฮอ ตรงนั้น ติ๊กติดเปล่าวะ
Marked a location.
เออติ๊กติดอยู่แต่ mark แค่ mark เฉยๆกระสุนเขียวมันเยอะจังวะ ที่ไม่อยากได้มาซะเยอะเลย สี่สิบ
I got supplies.
มันหน่วงๆนะรู้สึกหน่วงๆไม่มั่นใจ อาจอาจจะนี่ก็ได้โปรแกรมสองตัว หายแล้ว
I got supplies.
คูณสี่อุ้ยกดผิดล็อกเป้าเหรอมีแล้วมีแล้ว
I got supplies. I got supplies. I got supplies.
เอ้าติด
Marked a location.
เยี่ยมมา
อะไรอะคลิปตรงเอา อ๋อไม่ใช่คลิปตรงระเบิดปะ
กำแพง เออ
อ่ามามา นี่หลบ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 นะหลบนะ นี่ระเบิดแล้ว เออมีอะไรบ้างวะ
ไม่ชุด
ยาอ่ะกูได้เอา เอามาปั๊มเลยดูเลือดด้วย เออ
แทงครับ
ต้องยิงปืนบนรถเหรอ ยิงปืนบนรถหรือยิงปืนบนฮอเนี่ยแหละ มันจะผ่านไม่ได้เพราะเพราะมันยากนี่แหละ
บนรถมึง ใช่ ไม่ใช่เรื่องง่าย
คือต้อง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 เล่นแบบไม่สนอะไรเลยอ่ะคือเก็บไปเรื่อยอ่ะมันต้องผ่านสักวัน
คลิปตรงปะ คลิปตรง คลิปตรงปะ
มีเหรอเอาเอากำลังไป เบอร์สี่ใช่ปะโอเค
อะไร มาส่วนนี้
ต้องใช้อ่ะ จะได้ยิงแบบ
ลองที่ไม่
มันขึ้นนิดนึงก็ยังดี มาแล้วมาแล้วมีคลิปสามเหลี่ยมแรก
ไปไปเลย
thank you
ตรงเหรอ
ส่วน อาร์ พี จี พอละสิบหกนัด ของกูแล้ว เรามีฮอลำหนึ่งด้วยตรงตรงตึกอะตึกไอ้เนี้ย ตึกเดี๋ยวนะเราอยู่ไหนกันเราอยู่นี่ ฮอฝั่งตึกเหรอ
กลางเป็นแล้ว
อยู่แถวนี้ฮออยู่แถวนี้มาฟ้า เดี๋ยว airdrop ตกแถวเราเหรอสกาย ใช่เหรออ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ mark เขียวสีเขียวอ๋อรถรถรถเรารถเรา ทำไม อาร์ พี จี เขาไม่มีอันนี้วะแม็กแม็กเสิร์ฟ อาร์ พี จี
ของจีบ้านบ้านไหนจะได้
เออเดี๋ยวไปเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาฮอแป๊บนึง
ไหนแล้วอะ
ตอนนี้เขาสองคนไม่ได้พูดใช่ปะ
ไม่
โอเคเปิดลำโพงแล้วแต่ไม่ได้ยินนะ
มีแค่ผู้ มีแค่ผู้สาวอะผู้
ช่วยด้วย อยากได้ยินเสียงนั้นว่ะ
เออมันมีตัวเดียว มันมีตัวเดียวเข้าเลย อยากอยากอยากจะเข้าบ้านเลย แต่กูอยู่คนละที่ไง
เมื่อกี้เมื่อกี้อยากสามสกายดิถามคนจะติมคืออยากไปมากๆอ่ะแบบชวนสกายไปด้วยไม่ไปเหรอไม่ไป
ไม่ไปไม่ไป
<laughs>
ไม่อยากเป็นพระเอกตอนนี้เดี๋ยวไปเดี๋ยวเขาหมดที่
อยากเป็นพระเอกในหัวใจเธอ
เขา ผู้มอลท้องสวยแฮะ
ได้ไหมเราเธอหากเธอหัวใจยังว่าง
ไม่ไฟมอลท้องสวยว่ะเฮ้ยน่าดูเข้าไปเล่น ที่สายใหญ่ น่าจะตาลายยากนะ
เพื่อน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 ขับฮอใช่ปะฮอหรือรถวะมองไม่ออกสีเหลือง เดี๋ยวรับเบอร์สองก่อนเดี๋ยวดูก่อนว่าอะไรไม่ไม่รู้อะไม่ได้มองอ๋อรถรถโอ้ชัดเจนว่ารถ
รถ
ฮอดีกว่าเพื่อนฮอดีกว่าเพื่อน
ไปคำเนี้ย
ฮอดีกว่าเพื่อนนั่งรอเลยมาขับเลยเพื่อน เฮ้ยเพื่อนนั่งรอว่ะ
I got supplies.
ใครมาชาร์จ คุณสี่เหรอไม่เอาอ่ะคุณสามพอ อ้าวฝั่งนี้เหรออ่ะกูขับฝั่งนู้นเออโอเคไป
เย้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 เอามาทางของคุณวะ เล่นกับอะไรอ่ะเอ็มโฟน้ำแข็งดิ
ไม่พี่เห็นมีคนนึงไม่ถึง อาร์ พี จี อ่ะทำไมเขาไม่มาไม่มาขับวะ
เฮ้ย
ทำไมอ่ะเกิดอะไรขึ้น
อาฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรอ่า
<laughs> โดดลงเฉย
เมื่อกี้มึงไม่เห็นเหรอพี่อะเห็นแล้วเหมือนเหมือนมีแค่อะไรปลิวออกไปจากคออ่ะฟิว
เกิดอะไรขึ้นวะ
แล้วมันสีเหลืองเดี๋ยวมึงเจอสีเขียวไอ้สัส
<laughs>
พี่ย่าผมบอกว่าใช้การ์ดจออะไร
อะไรนะ
เขาบอกใช่เขาบอกใช้การ์ดจออะไร
เขาบอกว่าใช้การ์ดจออะไร
อ้าวมาแล้วเหรอการ์ดจออะไรอ่าการ์ดจอหนึ่งศูนย์แปดศูนย์
เออไม่รู้อ่ะตอบไปมั่ว
Ti ครับ
สามศูนย์เก้าศูนย์ครับ
อ้าวเปลี่ยนแล้วอ่ะ
เฮ้ยเกินไปยังไม่ได้ซื้อ
สามศูนย์เก้าศูนย์ครับ
เปลี่ยนแล้วอ่ะ
อ้าวมีแชทใน YouTube ด้วยเหรอโทษทีโทษทีไม่ได้อ่านโทษทีครับ
ตอนนั้นบอก
stream สองที่พร้อมกันเนี่ย เพจเพจกับ YouTube
เนี่ยดูด
Marked a vehicle.
ไม่แบบ
ี
ปกติในเพจไม่เอ้ยใน YouTube ไม่มีใครพิมพ์อะไรเลยเฮ้ยโทษที
เปลี่ยนแล้วอ่ะ มาใช้สองศูนย์
อืม ตูมเฮ้ยกูลงแล้วงั้นนะ
อ้าวเฮ้ย แล้วเขาลงกันวะนี่ดู ดูมืออาชีพเขาจอดกันเขาจอดยังไง
เฮ้ยจะเอาจะเอาจะเอา
เอาเหี้ยอะไรอยู่ราคาเนี่ยอ้าว
เฮ้ยเอดับเบิลยู หนีดิรอแล้วหนีดิ
หมดแล้วไปแล้ว พ่อจ๋าโทรมา ไม่ได้เด้อ กลัวอะไรวะ เค ดับเบิลยู พี่วัดกันมันเลย แค่สู้ไม่ได้แค่เอง
อ้าว
มันยิงนัดเดียวเราเราล้มเลย
อ้าว เดี๋ยวบาส
โอ้โหโดนก็แย่แล้ว
เดี๋ยว
ไม่โดน
เดียวนัดนัดเดียวล้มใหม่สัตว์ แต่ถ้าโดน
แต่ถ้าบาเลตอ่ะไม่ล้มตายเลย
เออ
ปาเลตเกมนี้ไม่มีอ่ะ
<laughs> ถ้ามีถ้ามีว่า พลิกกดไอ้เนี่ย ปกติตายแล้วล้มใช่ไหมอันนี้ตายแล้วตายเลย
ฮะ สูงไปเหรอ
เฮ้ย
อีกทีหนึ่ง
โดนจริง
เตี้ยหน่อยใช่ไหม ประมาณนี้ปะ อืม เตี้ยหน่อย น่าจะโดน เออ โดนอ่ะ มันโดนเครื่องโดนฮอแต่ไม่โดนคน สวย เฮ้ย เบอร์สองชาร์จแล้ว เกินไปเพื่อน ว่าแตก
ชาติเฮียแล้วมันอยู่บนหลังคา
เบอร์สองคือใครเข้าชาร์จแล้ว เฮ้ย ยู เอ วี ป่ะ ชิบหายสกาย ยู เอ วี หนี กูหนีแล้ว ไม่อยู่แล้ว ยู เอ วี บอกแล้วว่าแตก ยู เอ วี
ได้ได้เลยได้เลยแต่วันกับกูใช่ไหม เจอของว่างเลย
หมดยัง ยู เอ วี ของเขาหมดยัง กูได้ชาร์จ อยู่ไหนวะ เฮ้ยสวย เฮ้ยของเขาหมดแล้ว เขาหมดแล้ว ชาร์จเลย กูชาร์จละ
โดดลงมาแล้วเขาโดดมาแล้วน้องหนึ่ง
เห็นแล้วเห็นตัวหนึ่งเห็นตัวหนึ่งชั้นสองเดี๋ยววิ่งออกออกขวาก่อน
ตัวหนึ่ง ชั้นสองชั้นสอง
ใช่ใช่นั่งก่อนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ข้างบนข้างบนข้างบนเลยข้างบนเลยตัวหนึ่งชุบเพื่อนอยู่
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องขอวิ่งเข้าข้างในก่อนเดี๋ยวแตก บนเขามีหรอ ไม่ใช่หรอกมั้ง
กูมีอะไรไม่มีสัตว์บนเขามี ฝ่ายนะเพื่อนตัวหลังคา อ้าวอ้าว
เอ้า
ที่หมายกูโดนชาร์จ
Marked a location.
โอ้โห
ที่หายแล้วบนเขาชาร์จ ผมไม่เห็นกูหรอก ตรงนั้นต้องเล่นเองนะน้องน้องเจอสี่ตัวเลย กูบอกเลยมึงจะชาเขียว ได้เลย
มีเสาชุบไหม ถามจริง
ที่อยู่
มีก็เฮี้ยแล้ว
ไม่มีละ ไอ้เหี้ยแล้วคือตรงกูมันมีไง สี่ตัวเลยอ่ะ
เอากูก็มีเยอะอยู่
ของมึงกระจายมาถามเยอะนะพี่ยัง กูเดี๋ยวตีใหม่เลยเนี่ย กูรอไปชาเขียวแล้วพี่ยัง ฝ่ายเจอกันพี่ยัง พี่ยัง เดี๋ยวน้อง ตัดว่าเดี๋ยวกูกูลองนะ อ้าอ้าอ้า ชาเขียว
<laughs>
กูจะไปยังไงเนี่ย
ชาเขียวสมุน พี่เอาเรื่องกูดิ ชาเขียวแล้วพี่กูเป็นสาลายแล้วพี่เอา พี่เอากูจะกลายเป็นปุ๋ยแล้ว จะกลายเป็นปุ๋ยแล้ว
กูจะไปยังไงสกายล็อกพิษ เอาสาดไม่ยั้ง
ไอ้เหี้ยกูจะกลายเป็น กูจะกลายเป็นปุ๋ยแล้วไอ้สัส
กูจะสมกไปหามึงสกายโอเค
โอ้เกียอะไรมันเป็นพวกกูอยู่ตรงนี้มึงอย่ามาหาทำให้กูเหี้ยวิ่งลงมาจากเขาแล้วคาโถไลชิโรเคสึ
เห็นแล้ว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 ตัวหนึ่งเห็นแล้วเห็นแล้วเฮ้ยยิงยิง
ได้หรอ
ยิงอะไรใส่ใส่เอานั้นน่ะ มันมันมันมีคนในตึกไหมสกายตึกมันยิงอยู่อะ
มีบนตึกตึกตึกมีอยู่ตึกยังอยู่
อยากช่วยนะสกายแบบแต่ตรงกูคือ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 แบบเยอะจัดเลย
ตรงตึกให้ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องนิ่งๆไว้นิ่งไว้นิ่งๆไว้ เราจะเป็นงูเว้ย ไม่รู้ว่าถ้ามันมีตีนอะไรตีนก็ถือ อาร์ พี จี ไว้เลย
อาร์ พี จี ที่อะไรมีอาร์
ฮะฮะกู อาร์ พี จี
กูโดนเนี่ยสาหร่ายเนี่ยกูจะกลายเป็นสาหร่ายแห้งแล้วพี่อ่ำ
<laughs>
สัตว์ระวังตัวไว้นะสัตว์อย่าอย่านะอย่า
อุ้ยหลังหินนั่นตัวหนึ่ง เนี่ยหินต้นนั้นทุกคนตัวหนึ่งแล้วก็ ตรงนั้นตัวหนึ่งวิ่งอยู่อ่าวิ่งเข้าเลยแล้ว
มึงไม่เห็นกู กระถางดำนอง
เอาละมีคนใกล้กูมีคนชิดทุกคนมีคนชิดตึกอย่างน้อยสองแตก
เกมรู้ทราบ คิดความฉากฉากความคิดเหรอ ไม่รู้ว่าตอนนี้กูเป็นสาหร่ายแบบมิตรภาพดีอะแบบเป็นสาหร่ายที่ดีอะจะไม่ไปไหนเลย
ตราอะไรอ่ะตราอะไร
ดาว
เอ้ย
สาหร่ายยังตาดาว เจ้าภูเขาวิ่งภูเขาวิ่งภูเขาวิ่งเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่ยิงช่วยไม่ได้
เพ่งจิตทั้งปวงชิโดคาถาเฮ้ยอยู่
เฮ้ย
เอา
อยู่ในวงเว้ยศาสตร์ไม่ยั้งนี่หว่า กาอะไรบินอยู่ข้างบนวะน่ะ ลำมาเริ่มเย้เย้เย้ตายเลยปะ
ตายเลย
ซ้ำ
ตายเลย
ตายแล้วพยายามมาแน่กูแล้ว
ยู เอ วี ของใครอ่ะของมึงปะไม่ใช่เว้ย
ไม่ใช่ของกูกูกูนอนอยู่เฮ้ยตรงเนี้ยสองตัวสองสามตัวนะ
Watch out!
ตรงนั้นเหรอแต่กูเห็นตรงเนี้ยสองตัว
เออ อ้าว
เออเออน็อกน็อกตรงที่กูเห็นน็อก แต่ตรงตึกใจเย็นที่มึงอยู่อ่ะยังมีอยู่นะ
โอเคโอเค
ไม่รู้กี่ตัว
จริงอ่ะงอมีน้ำมันมาแล้ว
กูวิ่งไปหามึงดีกว่ากูว่า
เอาเฮ้ย รับประกันว่าจะรอดนะ ตอนนี้ตอนนี้เป็นงูเขียวที่ที่ถูกที่ที่สมบูรณ์แบบมากพี่อ่ะคือเขาวิ่งช้ากูกูโดดลงมา โดดลงมาเสร็จกูนอนเลย เนี่ย วิ่งแย่เมื่อกี้
เห็นแล้วตึกมันหัวมึงอะตัวหนึ่งมันหัวมึงเลย
เห็นไหม อะไร ปอดสโมกเขียวก็จีมาสโมกมา บีบแล้วบีบแล้วบีบแล้วเดี๋ยวมันลงมามันต้องมันต้องโดนกูลงมามันต้องโดนกูกูบอกเลย อาพิทักษ์โลก ลงมาดังแบะ ติกราตาย ไม่ใช่ไม่ใช่มาตายกูตาย โอ้ยเฮียตาพ่อตามโลกไอ้เฮียตาย เย้พี่อามสวย
บูมบูม
โอ้โหยิงไม่โดน โอ้โหกูตาย
ตอนนี้อยู่ ปั๊มยา ตาย
โอเค
เหลือตรงไหนวะเนี่ย
เหลือหนึ่งตัวซึ่งอยู่ไหน
เหลือตัวเดียวด้วยพี่ไอ้เหี้ยอยู่ไหนวะ
ซึ่ง เฮ้ย โอ้เห็นแล้ว กูตายว่ะ ขอบวงขอบวงขอบวง
เอามาฝั่งโน้นอ่ะ
ขอบนู้นเลย นอนอยู่เหรอไม่แน่ใจว่านอนอยู่หรือเปล่า
ใช่นอนอยู่
สมมติหมดแล้วอ่ะ What ไหนอะสกายก็ไม่เห็นไม่เห็นเลยแม้นิดเดียว
ไม่เห็นเหมือนกัน
น่าน่าจะป้ายรถเมล์หรือเปล่าไม่แน่ใจ โอเคกูวิ่งไป ไม่รู้อยู่ไหน
สโมกหมดนะมีแค่สองลูก
โอเค เฮ้ยขอบนู้นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว เฮ้ยมันอยู่นอกวงวะ รอเลยกูอะกูบอกกูเลยกูรอเลย ขอบนู้นขอบนู้นเห็นแล้วเห็นแล้ววิ่งอยู่เห็นไหมวิ่งอยู่
งูอ่ะ
จบ รออยู่เลยนอนรอ
โอ้ย
<laughs> กูนอนรอเลย
นี่ กูรักกี้ที่สุดตัวนี้
<laughs> เฮ้ยกูแม่นมา เอ็ม เจ็ดกิฟตรงขอบคุณกิฟตรงสกายมากๆครับขอบคุณจัดๆถ้าไม่มีกิฟตรงยิงไม่ได้อย่างนี้หรอก
ทำให้ ไม่ไม่ขอบคุณใครเลยขอบคุณกิฟสิกิฟที่สุดตัวนี้ครับวิ่งผ่านกูมามาสี่ห้าตัว
<laughs> เออ
กูแบบไอ้เหี้ยกูจะตายเมื่อไหร่วะกูจะตายเมื่อไหร่วะ
ก็บอกคำเดียวว่าช่วยเพื่อนไม่ได้ก็พอช่วยมึงไม่ได้ด้วยช่วยไม่ได้
งานกูรอดโถบอกแล้ว
เออ